สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมมาจากอนิเมะ episode ที่ สิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมนำเสนอคดีที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมเจ้าสาวเดือนมิถุนายนครับซึ่งก็ตรงตัวนะครับผมอันนี้แปลจากภาษาญี่ปุ่นเลยมันก็แปลประมาณนี้แหละนะคือน่าจะเป็นเรื่องของคดีที่มันเกิดขึ้นที่อดีตอาจารย์ของรันโซโนโกะชินิจิอย่างนี้นะครับเขามีการแต่งงานขึ้นมานะครับผมแต่ว่าการแต่งงานครั้งนี้นะครับผมก็ต้องเกิดเหตุการณ์อันเจ็บปวดขึ้นมาครับเป็นคำพูดคำหนึ่งของโคนันที่ผมชอบมากๆเลยนะว่าคนร้ายมันบังอาจทำให้ชุดขาวของอาจารย์นั้นต้องเปื้อนเลือดนะครับผมอ่าซึ่งวันนี้นะครับผมคดีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเหตุการณ์ตรงไหนน่าสนใจอะไรยังไงก็ไปรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับผมคดีมันก็จะเปิดมากับการที่ว่าเป็นวันแต่งงานของอาจารย์มัตสึโมโตะซายุริครับอาจารย์มัตสึโมโตะซายุรินะครับผมเป็นอาจารย์มอต้นของรันกับชินิจินะเป็นอาจารย์สอนดนตรีนะครับผมซึ่งการสอนดนตรีตรงนี้มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของชินิจิในภายหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มให้เห็นนะครับว่าเขามีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือการเป็นคนที่ผิดคีย์ครับผมผิดคีย์ก็คือจะเล่นดนตรีไม่ค่อยเก่งนะครับร้องเพลงก็ไม่ได้เรื่องนะแต่ว่าข้อมูลภายหลังมันจะมีเปิดเผยด้วยว่าแม้ว่าเขาจะเล่นดนตรีไม่เก่งแต่ชินิจิเนี่ยเป็นคนที่มี perfect pitch นะครับผมก็คือสามารถที่จะฟังเสียงแล้วก็รู้เสียงโน้ตได้แบบเป๊ะๆอะไรเงี้ยนะซึ่งผมคุ้นๆว่าเคยดูในช่องของน่าจะเป็น Cloud Sphere นะครับผมเอออันเนี้ยเขาเคยวิเคราะห์ว่าทำไมคนที่มี perfect pitch ถึงร้องเพลงผิดคีย์ได้อะไรแบบนี้นะครับเออตรงนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งแหละนะครับอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็กลับมาที่เรื่องราวของตอนนี้นะครับว่ามันจะมีการพูดถึงอาจารย์สอนดนตรีแล้วก็จะขยี้เรื่องของการไม่เป็นดนตรีของชินิจิแล้วก็จะมีมุมที่ว่าเอออาจารย์เขาก็ชอบแกล้งชินิจิซะด้วยนะครับชินิจิก็จะออกเป็นแนวแบบว่าแพ้ทางผู้หญิงสายนี้นิดนึงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการที่มาร่วมงานแต่งงานตรงนี้ศิษย์เก่าที่เป็นที่รักก็มาแสดงความยินดีกับอาจารย์แล้วตรงนี้มันก็จะมี dialogue ตลกๆมาให้เราเห็นนะครับนั่นก็คือเนี่ยนะอ่าคุโดชินิจิมาไม่ได้ค่ะอาจารย์ขาแต่ว่าเขาส่งให้โคนันมาแทนนะครับอ่ะโคนันมาแทนชินิจิก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับผมพอมาถึงเสร็จแล้วนะครับแน่นอนครับผมด้วยอารมณ์ของความแพ้ทางดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับโคนันก็จะแบบว่าคุณอาจารย์ขี้แกล้งอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้ก็มีการชื่นชมนะครับแน่นอนว่าเป็นเจ้าสาวก็ต้องแต่งชุดแบบสวยๆงามๆใช่ไหมแล้วทีนี้รันกับโซโนโกะก็จะอาสาเป็นตากล้องให้กับคุณครูเองฉากจูบนี่คือแบบว่าเอาให้แบบว่าฟินๆเลยนะคะอาจารย์ขาแล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าไว้ใจได้เลยจ้ะสาวๆอะไรเงี้ยคือตรงนี้มันก็บ่งบอกได้อยู่นะครับว่าอาจารย์ก็แน่น่าจะเป็นคนที่มีความเฟี้ยวอยู่พอสมควรนะแล้วขณะที่มีการพูดคุยกันนะครับผมตรงนี้บทบาทเขาก็จะค่อยๆเริ่มใส่ผู้ต้องสงสัยมาให้เราได้สงสัยกันนะครับคนแรกที่เข้ามานะครับผมผู้สาวคนนี้มีชื่อว่าทาเคนากะคาซึมิครับซึ่งคาซึมินะครับเขาเป็นเพื่อนสนิทของซายุรินะแล้วทีนี้นะครับเข้ามาก็คือเอาชามะนาวมาให้ เป็นเครื่องดื่มโปรดของอาจารย์ใช่ไหมแล้วทีนี้ซื้อมาสองกระป๋องครับผมซายุริจัดไปกระป๋องหนึ่งนะครับแล้วทีนี้โซโนโกะก็เอาไปกระป๋องหนึ่งเนื่องจากอาจารย์ก็บอกนะครับว่าเนี่ยเหลือพอดีเลยอ่ะโซโนโกะเอาไปนะเออซึ่งตัวนี้ดูเหมือนจะไม่มีประเด็นอะไรแต่แม่งจะกลายเป็น key ในการไขคดีได้ซะนั้นเนี่ยแล้วทีนี้มันก็จะมีบทพูดของคาซึมิที่เข้ามาคุยกับซายุริเนี่ยแหละครับเป็นประเด็นที่น่าสงสัยนะคือซายุริเนี่ยอยู่ๆเขาก็จะมีการขอโทษเรื่องคุณโทชิฮิโกะวงเล็บก็คือคุณเจ้าบ่าวนะขอโทษคาซึมิทำไมเป็นเพราะว่าคาซึมิเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่ากับเจ้าบ่าวครับผมแล้วทีนี้เป็นประเด็นเลยว่าถ้าเกิดมันมีคดีฆาตกรรมขึ้นมาปุ๊บเป็นไปได้สูงมากว่าคาซึมิเนี่ยมีการฆาตกรรมตัวนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะตรงนี้พอจะเห็นได้บ้างในบางคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเรื่องโคนันนะครับอ่ะซึ่งตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคาซึมิเขาก็บอกไปก่อนโอ้ยไปคิดมากอะไรมากมายฉันเองก็แค่เป็นแฟนเก่าอะไรเงี้ยพอบอกตัวนี้ไปอ่ะผ่านไปหนึ่งคนนะครับผมพอผ่านไปหนึ่งคนเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีคนที่สองมานั่นก็คือคุณที่หน้าตาน่ากลัวคนนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมชอบมากโซโนโกะบอกว่ารันจัดการเจ้ากอริลล่านั่นซะเลยคือตอนแรกเข้ามาดูหน้าโหดๆไงคือกลัวว่าจะเป็นคนร้ายหรืออะไรหรือเปล่านะครับสรุปว่าเป็นพ่อครับผม <laughs> พ่อของอาจารย์ครับเข้ามาปุ๊บแม่ไปว่าเขาซะอย่างนั้นแล้วทีนี้นอกจากจะเป็นพ่อของอาจารย์แล้วยังเป็นหัวหน้าของสารวัตรเมงุเระด้วยนะครับเป็นอธิบดีกรมตำรวจซึ่งก็กลายเป็นว่าต้องขอโทษขอโพยกันยกใหญ่นะครับเสียมารยาทค่ะอะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็น่ารักนะครับผมอาจารย์ซายุริเขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อครูผิดเองที่หน้าโหดไปนะซึ่งคุณพ่อก็จะมีการเข้ามาพูดกับลูกนิดนึงนะครับแทนที่จะแสดงความยินดีนะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกจะเปลี่ยนใจตอนนี้พ่อแนะนำลูกน้องในแผนกพ่อได้นะเออบอกไปอย่างนี้ปุ๊บลูกสาวของขึ้นดีครับจะแต่งงานอยู่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้แล้วนะเอออยู่ๆมาแนะนำให้ไปแต่งงานกับคนอื่นบ้าบอคอแตกนะครับซึ่งแซวไปแบบนี้เสร็จปุ๊บคุณพ่อก็จะมีแซวว่าเออดื่มอะไรชามะนาวไร้สาระบลาบลานะครับแล้วคุณลูกก็ยิ่งหงุดหงิดเลยบอกว่าเนี่ยพ่อจะพูดตรงๆก็พูดตรงๆนะลูกสาวสวยขนาดไหนวันนี้จะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยซึ่งคุณอธิบดีก็ชมไปนะครับบอกว่าเออก็สวยแหละแต่ว่าสวยสู้แม่แกที่ตายไปแล้วไม่ได้หรอกนะอ่ะบอกไปอย่างนี้นะครับก็ผ่านไปคนที่สองนะครับเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกคนนึงเข้ามาครับผมคนนี้ชื่ออุเมมิยะอาซึชิเป็นรุ่นพี่ของรันโซนาโกะแล้วก็ชินิจินั่นแหละครับซึ่งอารมณ์พี่แกคนนี้เหมือนจะชอบสาวใหญ่ก็จะมีการเข้ามาแซวๆอาจารย์กึ่งๆจะแสดงความยินดีด้วยบอกว่าเนี่ยรุ่นพี่เป็นสาวสวยเลยนะเหมาะกับเครื่องดื่มอย่างชามะนาวนี้จริงๆเลยครับเสร็จปุ๊บเอาชามะนาวไปผูกโบให้นะครับพอผูกโบตรงนี้เสร็จแล้วก็จะแบบแซวๆอีกว่าเสียดายจังเลยที่ผมไม่ใช่คนที่ทำให้อาจารย์มีความสุขได้นะครับก็แซวๆหยอดๆไปนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วตรงนี้นะครับมันก็จะมีเหตุที่แทรกเข้ามาก็คือแบตกล้องที่รันกับโซโนโกะใช้ถ่ายเก็บภาพวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับแบตมันจะหมดใช่ไหมแล้วทีนี้ก็เลยต้องรีบไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเสร็จแล้วนะครับก็ไปกันแล้วคุณอุเมมิยะก็ออกจากห้องไปด้วยเหลือเพียงโคนันกับอาจารย์สองต่อสองเลยครับผมอาจารย์ถึงกับไปเอาแว่นของโคนันถอดออกมาเลยนะครับผมบอกว่าเนี่ยนะเห็นแล้วนึกถึงคุโดชินิจิเลยอ่ะซึ่งคุโดชินิจิเนี่ยหน้าเขาเหมือนรักแรกของครูนะเวลาครูเห็นเนี่ยครูก็เลยอยากแกล้งเขาซึ่งโคนันก็จะเมมเข้าไปในหัวเลยว่าอ๋อ อาจารย์มีรักแรกหน้าตาเหมือนเรา และที่อาจารย์แกล้งเราเนี่ยเป็นเพราะไอ้หมอนั่นสินะเนี่ยเออซึ่งรักแรกของอาจารย์ก็คือเป็นลูกชายร้านขายของที่อยู่ใกล้ๆบ้านยังไม่ได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันมากเลยอยู่ๆก็ย้ายบ้านไปนะครับอ่ะก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่เราเก็บไว้ได้พอเสร็จแล้วก็จะมีตัวละครตัวที่สี่โผล่มาครับผมคือคุณทาคาซึงิโทชิฮิโกะครับซึ่งคนคนนี้นะครับผมเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยพวกรันกับโซโนโกะก็กลับกันมาพอดีนะซึ่งกลายเป็นว่าคุณโทชิฮิโกะกับโซโนโกะเขารู้จักกันครับผมเนื่องจากว่าเป็นทายาทของตระกูลดังทั้งคู่นะมีแบบงานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรพวกนี้ก็เจอกันบ้างซึ่งโซโนโกะรู้จักก็ไม่อะไรมากมายเนาะซึ่งจังหวะรันโซโนโกะกลับมานะครับก็จะมีฉากจูบกันเล็กๆน้อยๆให้เห็นเจ้าสาวจูบเจ้าบ่าวนะครับผมน่ารักน่าชังกันไปแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นช็อตอีกช็อตหนึ่งให้เห็นว่าคุณทาคาซึงิโทชิฮิโกะคนนี้นะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้สัมผัสกระป๋องชามะนาวของอาจารย์เนาะมีการบอกว่าเนี่ยดื่มของถูกๆแบบนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยเออซึ่งก็เป็นของแห่งความทรงจำนะอาจารย์ก็จะมีการบอกกับโคนันด้วยนะครับว่าเรื่องแรกๆที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้อย่าไปบอกเขาล่ะแล้วทีนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าให้ทุกคนไปข้างนอกได้แล้วเดี๋ยวตัวเองตามไปนะครับแล้วพอทั้งสี่คนนะครับผมคุณโทชิฮิโกะรันโซโนโกะโคนันออกมาจากห้องเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็มีเสียงกระป๋องตกพื้นดังก้งเข้าให้แล้วทุกคนตกใจก็วิ่งเข้าไปเห็นอาจารย์ล้มลงแล้วก็ปากมีเลือดทะลักออกมาด้วยก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลกันทันใดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอมีการส่งโรงพยาบาลก็จะได้รู้ว่ามีการวางยาอาจารย์เกิดขึ้นนะครับแล้วคนเป็นพ่ออย่างคุณอธิบดีกรมตำรวจเนี่ยต้องเจ็บปวดขนาดไหนกันนั่นเนี่ยอ่ะและทีนี้นะครับพอมีการสืบไปสืบมาปรากฏว่าได้รู้ว่ามีการใส่แคปซูลอะไรบางอย่างละลายอยู่ในกระป๋องนี้ซึ่งกระป๋องที่มีการพบสารพิษก็จะเป็นสารพิษจำพวกโซดาไฟนะครับอ่าแน่นอนว่าคนถ้าเกิดว่าดื่มโซดาไฟเข้าไปนี่คือถึงชีวิตได้เลยนะแล้วทีนี้ไอ้ส่วนแคปซูลตัวนี้นะครับมันก็มีเรื่องของการละลายด้วยแล้วการละลายตรงนี้สันนิษฐานเวลายังไงดีก็จะมีเรื่องของกล้องที่โซนาโกะเขามีการถ่ายแล้วก็อัดเหตุการณ์ตรงนี้ไว้นะครับซึ่งกล้องที่เอามาดูเนี่ยใช้คำว่าทุกคนที่เข้ามานะครับตัดรันตัดโซนาโกะตัดโคนันออกไปก็จะมีสี่คนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาได้สัมผัสกระป๋องกันทั้งหมดเลยแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นช็อตที่คนร้ายเนี่ยเขาใส่ยาพิษเข้าไปในกระป๋องจะๆนะครับซึ่งพวกตำรวจก็ดูกล้องวนไปวนไปนะครับฝ่ายพิสูจน์หลักฐานก็แจ้งมาว่าไอ้แคปซูลนั้นนะครับต้องใช้เวลาละลายสักประมาณสิบห้านาทีจากที่มีการแจ้งว่าอาจารย์ล้มลงไปเป็นช่วงเวลาบ่ายโมงสี่สิบหกนาทีแล้วถ้าเกิดว่าใช้เวลาละลายสิบห้านาทีลบเวลาจากที่รันกับโซโนโกะนั้นแจ้งความมาด้วยอ่ะถอยหลังไปเป็นบ่ายโมงครึ่งเลยละกันหมายความว่าใครที่เข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถือว่าหลุดจากผู้ต้องสงสัยนะครับนั่นก็คือคุณอุเมมิยะแล้วก็คุณโทชิฮิโกะนั้นน่าจะหลุดไปแล้วคนที่ใส่ได้ก็คงเป็นคาซึมิหรือเปล่าที่ซื้อมานะครับซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับเหตุจูงใจนะว่าเธอแย่งแฟนเก่าฉันไปอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันอาจจะแบบเป็นคนทำก็ได้นอกจากนั้นแล้วคนที่ถูกสงสัยก็เป็นคุณอธิบดีด้วยซึ่งที่จริงสารวัตรเมงูเระเขาอยากตัดท่านอธิบดีออกจากไอ้ผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่โคนันก็จี้ไปด้วยว่ายังไงก็ตามมันน่าจะนับในผู้ต้องสงสัยด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเออสัมผัสกระป๋องเหมือนกันแล้วก็อยู่ในเวลาที่สามารถลงมือได้อย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ก็จะมีหลักฐานเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือตอนนั้นเนี่ยมันจะมีกระป๋องที่มีการพบยาพิษแล้วก็ ไอ้กระป๋องนั้นทำไมไม่มีลายนิ้วมือของคุณอุเมมิยะไม่มีลายนิ้วมือของท่านอธิบดีล่ะมันแปลกๆนะแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีตำรวจมาแจ้งว่ามีถังขยะตรงทางเดินนะครับผมมันมีขวดแก้วที่ใส่สารดูดความชื้นตัวนี้ไว้อ่าซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คนร้ายใส่โซดาไฟเอาไว้เนาะเพราะว่าที่จริงถ้าโซดาไฟมันสัมผัสกับอากาศด้านนอกเนี่ยมันก็จะสัมผัสกับความชื้นไปด้วยนะครับแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยาซึ่งไอสารดูดความชื้นที่ใส่ขวดแก้วตรงนี้ก็พอบ่งบอกได้แหละนะครับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้โซดาไฟคงสภาพไว้ก่อนที่จะลงมือจริงนั่นเองครับแล้วโคนันก็มีการไปเอาวิดีโอมาดูเช็คอีกรอบนึงว่าสถานการณ์ตอนนี้ใครกันแน่ที่น่าจะเป็นคนใส่กระป๋องโซดาไฟเข้าไปแคปซูลนั่นจะเป็นตัวบ่งบอกได้หรือไม่ว่าคนร้ายเขาใส่ก่อนสิบห้านาทีก่อนที่อาจารย์จะล้มลงไปจริงๆอะไรเงี้ยนะซึ่งโคนันปฏิปต่อเรื่องราวเสร็จปุ๊บนะครับก็จะรู้แล้วว่าคนร้ายนั้นคือใครไอคนที่มันทำให้ชุดขาวของอาจารย์ต้องเปื้อนเลือดแต่ตอนนี้ลุงโมริโคโกโร่ไม่อยู่ซะด้วยสิอ่ะใช้โซโนโกะเลยก็แล้วกันนะครับใช้ปืนเข็มยาสลบยิงโป๊ะเขาให้โซโนโกะก็เป็นผู้ไขคดีในตอนนี้ซึ่งโคนันที่ใช้เสียงโซโนโกะนะครับแน่นอนว่าทุลักทุเลเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าวิธีการพูดของผู้หญิงกับผู้ชายมันอาจจะต่างกันเล็กน้อยครับผมคือก็ต้องมีการดัดเสียงให้มีความเป็นสาวมปลายซะด้วยนะครับอ่ะและทีนี้การไขคดีก็คือว่าบอกเลยว่าชามะนาวมีสองกระป๋องนะจ้าตัวเธอลองดูกล้องดีๆอ่ะซึ่งในกล้องก็จะบ่งบอกอยู่นะครับว่าชามะนาวสองกระป๋องนี้เนี่ยอาจารย์เขาหยิบผิดไปหยิบของโซโนโกะเข้าให้ด้วยซึ่งการหยิบของโซโนโกะเนี่ยมันไปสอดรับกับการที่ไม่มีลายนิ้วมือของคุณอุเมมิยะแล้วก็ไม่มีลายนิ้วมือของท่านอธิบดีแต่กลายเป็นว่ามีลายนิ้วมือของโซโนโกะเต็มไปหมดเลยอ่ะตรงนี้ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเขาก็แจ้งมาเพิ่มเติมแล้วนะครับซึ่งจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ว่าไอ้กระป๋องที่มันใส่ผิดกันตรงนี้นะครับมันมีการแยกใส่แคปซูลกับใส่ยาพิษซึ่งไอ้แคปซูลเนี่ยเป็นตัวหลอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปตอนนี้แล้วทิ้งระยะเวลาสิบห้านาทีปุ๊บก็จะทำให้คนร้ายนั้นหลุดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้อ่าซึ่งหมายความว่าอย่างคุณทาคาซึงิกับคุณอุเมมิยะที่กะว่ารอดไปแล้วเนาะถ้าใช้วิธีการนี้ก็เท่ากับว่ามีโอกาสเป็นผู้ต้องสงสัยอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ไอการที่กระป๋องที่อาจารย์ดื่มเข้าไปแล้วมันทำให้อาจารย์ล้มลงไปด้วยยาพิษเนี่ยไม่มีลายนิ้วมือของคุณอุเมมิยะไม่มีลายนิ้วมือของคุณอธิบดีเท่ากับว่าคนร้ายก็จะเป็นคนที่ใส่โซดาไฟในจังหวะที่ว่ารันกับโซโนโกะนั้นนะไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อซื้อแบตสำรองของกล้องอะไรมาก็ว่าไปเนาะแล้วทีนี้คุณคาซึมิก็จะรอดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงหมายความว่าตรงนี้จะมีคนที่ใส่โซดาไฟอยู่ได้สองคนนะครับที่จริงมันมีคนเดียวแหละก็คือคุณโทชิฮิโกะเนาะแต่ว่าเพื่อความเป๊ะของข้อมูลเนี่ยโคนันเขาก็จะบอกว่าคนที่ใส่ได้อีกคนนึงนะคืออาจารย์เองนั่นแหละเออวงเล็บว่าในกรณีที่ต้องการฆ่าตัวตายใช่ไหมอ่ะแต่ว่าการที่อาจารย์จะใส่ได้นะครับผมห้องห้องนี้มันควรจะมีสารเก็บความชื้นเพื่อที่ให้โซดาไฟมันไม่ออกฤทธิ์ก่อนแต่การที่ไปพบไอสารดูดความชื้นแล้วก็ไอขวดแก้วที่น่าจะมีการใส่โซดาไฟไว้ตรงทางเดินนั้นหมายความว่าคนร้ายจะต้องเอาจากข้างนอกมาใส่ข้างในนี้ไม่ใช่อาจารย์แน่ๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วแหละคนร้ายคือคุณทาคาซึงินั่นเองครับอ่าพอคนร้ายยอมรับเสร็จปุ๊บคุณพ่อที่แบบว่าลูกสาวโดนแบบนี้แล้วมึงเป็นเจ้าบ่าวของลูกสาวกูด้วยอย่างนี้นะครับโมโหมากก็จะไปถามกับไอ้คุณทาคาซึงินะครับว่ามึงทำอะไรกับลูกสาวกูอย่างนี้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้พอเสร็จปุ๊บก็จะมีการเฉลยเรื่องราวนะครับว่าคุณทาคาซึงินะครับผมครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเด็กที่ก็มีแม่ใช่ไหมครับแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเป็นวันวิปโยคของชีวิตเขาเลยก็คือ มีเหตุการณ์ที่ตำรวจวิ่งไล่คนร้ายแล้วรถของคนร้ายเนี่ยชนแม่ของเขาจนได้รับบาดเจ็บหนักแล้วทีนี้ทางเด็กคนนั้นนะครับเขาไปขอร้องให้คุณตำรวจช่วยหน่อยคุณตำรวจคนนั้นก็คือคุณอธิบดีมัตสึโมโตะคนนี้แหละครับเออแต่ว่าตอนนั้นโฟกัสกับการจับคนร้ายก็เลยไม่ได้สนใจเด็กคนนั้นที่แม่เขากำลังบาดเจ็บอยู่ครับแล้วถัดมาสิบห้านาทีปุ๊บแม่ก็ตายทันทีนะถ้าเกิดว่าตอนนั้นท่านอธิบดียอมช่วยแล้วก็อาจจะแบบรอดก็ได้นะแต่ว่าตอนนั้นก็คือยอมรับว่าเขาไม่ได้เห็นแม่แล้วก็มัวแต่วุ่นวายกับการจับคนร้ายอยู่แล้วก็พยายามแบบติดต่อกลับไปแล้วด้วยปรากฏว่าติดต่อไม่ได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยคุณโทชิฮิโกะที่เขาผ่านเวลาล่วงเลยมาเนาะตอนแรกก็คือเขาเนี่ยถูกรับเลี้ยงโดยทากาซึงิกรุ๊ปครับผมซึ่งตระกูลทากาซึงิเนี่ยเขาไม่มีลูกชายพอดีนะครับเขาก็เลยรับโทชิฮิโกะเนี่ยไปเลี้ยงแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาคบกับคาซึมิซึ่งคาซึมิก็เป็นเพื่อนของซายุริเนาะคบกับคาซึมิไปมานะครับผมอยู่ๆก็ได้รู้จักกับซายุริด้วยและทีนี้ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนลำตามที่บอกเนี่ยแหละครับที่คบกับคาซึมิอยู่แล้วก็ย้ายไปคบกับซายุริซึ่งไอการคบตรงนั้นเนี่ยก็ได้รู้ด้วยว่าเป็นลูกสาวของไอตำรวจเย็นชาคนนั้นสินะก็เลยวางแผนที่จะตัดสินใจล้างแค้นตรงนี้นะครับผมซึ่งไอการล้างแค้นตรงนี้นะครับก็มีการเยาะเย้ยด้วยว่าเยซายุริมันโง่สิ้นดีเลยที่ไม่รู้ว่าฉันเข้ามาคบกับมันเพื่อล้างแค้นเท่านั้นแล้วคาซึมิก็วิ่งเข้ามาตบหน้าโทชิฮิโกะเลยครับตบเพี้ยเข้าให้คุณไม่รู้เลยหรือไงเห็นชามะนาวนั้นแล้วไม่สงสัยเหรอว่าคุณคือรักแรกของซายุริเขานะแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยซายุริเขารู้มาตลอดเลยเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของคุณพ่อของเขาเนี่ยและที่ผ่านมาคบกันรักกันในความรู้สึกมันก็เป็นของจริงไงแล้วไอ้การที่มารู้ว่าพ่อของตัวเองทำให้แม่ของคนรักของตัวเองต้องเสียชีวิตไปณเวลานั้นโดยไม่ตั้งใจหรืออะไรก็ตามตัวนี้นะครับเขาก็เลยลำบากใจมากๆแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวเฉลยอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าตอนที่คุณโทชิฮิโกะเขาใส่ยาพิษเข้าไปตอนนั้นนะครับซายุริเขารู้แล้วเขาก็จงใจดื่มชามะนาวที่มียาพิษนั้นไปเนาะเหมือนกับเป็นแนวของการไถ่โทษอะไรแบบนี้นะครับเออซึ่งตัวนี้ก็กลายเป็นว่าโทชิฮิโกะรู้สึกเจ็บปวดมากซึ่งที่จริงตัวของเขาเองนะครับก็ให้ความสำคัญเหมือนกันคืออย่างซายุริเนี่ยเขาบอกว่ารักแรกของเขาให้ชามะนาวมาแล้วทีนี้ไอ้คนเนี้ยมันก็มีการบอกว่าเขาก็เคยให้ชามะนาวกับรักแรกของเขาซึ่งแบบเป็นคนที่ผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยนั้นแต่ว่าตอนนี้ที่มารู้จักกันกลายเป็นว่าซายุริเขารู้แต่ว่าโทชิฮิโกะไม่รู้นะครับก็เลยเกิดความน่าเศร้าตรงนี้ขึ้นมาว่าตัวโทชิฮิโกะนั้นต้องการล้างแค้นลูกของอธิบดีอย่างเดียวเลยนั่นเองครับซึ่งตัวนี้เรื่องราวจบลงไปนะครับพร้อมกับข่าวดีที่ตามมาก็คือตอนนี้ที่ซายุริเขาเข้ารับการผ่าตัดคือการผ่าตัดเคลียร์นะครับผมปลอดภัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวก็จะตัดมาประมาณสองเดือนต่อมาเนาะที่อาจารย์นั้นก็ออกจากโรงพยาบาลเป็นเรื่องเป็นราวเสร็จแล้วก็จะมีการพิจารณาคดีด้วยนะครับกับการที่ว่าซายุริเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้ว่าชามะนาวนั้นมีโซดาไฟอยู่แต่ตัวเองนั้นน่ะดื่มเข้าไปเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโทษของคุณทาคาสึงิก็เลยแบบจะลดลงมาด้วยเหตุผลนี้นะครับเออแล้วก็ยังมีการบอกต่อว่ายังไงก็ตามครูก็คงเลิกกินชามะนาวไม่ได้สินะก็จะมีการกินชามะนาวโชว์ไปและทีนี้ก็จะมีการพูดถึงว่าสามปีต่อมาอาจารย์ก็แต่งงานกับรักแรกที่ได้รู้จักกันยี่สิบปีที่แล้วนั้นนั่นเองครับผมซึ่งตรงนี้ผม remark ไว้ให้เรื่องหนึ่งได้ไหมถ้าท่านผู้ชมไปดูของภาคไทยตรงนี้ต้องระวังนะครับก็คือบทที่บอกว่ายี่สิบปีที่แล้วแม่ของโทชิฮิโกะโดนรถชนแล้วก็อาจารย์ซายุริเขารู้จักรักแรกของเขาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับตามบทของญี่ปุ่นเนี่ยคือยี่สิบปีนะครับผมแต่ทีนี้เท่าที่ผมดูของภาคไทยมาเลยนะครับใน Netflix ใน ไอชีอี อย่างเงี้ยเขาจะใช้คำว่าสิบสองปีครับผมซึ่งอันเนี้ยภาคไทยใช้คำว่าแปลผิดนะครับเออก็ remark ไว้ให้ตรงนี้นะ คือบริบทห่างกันแค่แปดปีอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกคนดูได้ไม่มากก็น้อยนั่นแหละนะอ่ะก็แจ้งไว้ให้ทราบเท่านี้สำหรับคดีนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของเจ้าสาวเดือนมิถุนายนนี้ก็มาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังบ้างเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ